สวัสดีค่ะ วันนี้เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไทยนะคะ เราจะมาแจกโบนัสแล้วก็รังนกให้กับพี่ๆพนักงานกันค่ะ แต่ถ้าเราจะให้ง่ายๆเนี่ยมันก็จะง่ายไปใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยจะให้พี่ๆเขาเล่นเกมกันค่ะ เกมนี้ก็คือเกมเรียงขวด <laughs> เกมนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือจะให้ทุกคนนะคะ เอาขวดรังนกเนี่ยเรียงให้ตรงกับขวดข้างล่างนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเรียงตรงนะคะ ก็รับรังนกไปเลย แล้วก็จะได้เงินไปด้วยค่ะ เย้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอสลับขวดก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะสลับขวดกันก่อนนะคะ อยากได้แบงค์อะไรกันคะ แบงค์ร้อย อ่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้ว
โอเคค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ อ่า ยังไม่ใช่ค่ะ